DSI ลงพื้นที่แก้ปัญหาสารอันตรายปนเปื้อนลำน้ำย่างและการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนจังหวัดน่าน เมื่อเวลา 10 นาฬิกา ณ โครงการหลวงบ้านปางยาง ตำบลภูคา อำเภอปัว จังหวัดน่าน นายไตรยฤทธิ์ เต็มหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมด้วยพันตำรวจโทพงษ์อินทร์ อินทรขาว ที่ปรึกษาโครงการอำนวยความเป็นธรรม นายอังศุเกติ์ วิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสหวิทยาการคดีพิเศษ นายธีรภัทร แก้วจุนันท์ รองผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสหวิทยาการคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมด้วย นายสมเกียรติ อาจสัง นายอำเภอปัว ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เดินทางลงพื้นที่บ้านปางยาง ตำบลภูคา อำเภอปัว จังหวัดน่าน เพื่อแก้ไขปัญหาสารอันตรายปนเปื้อนลำน้ำย่างและการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนจังหวัดน่าน ตามโครงการอำนวยความเป็นธรรมด้านสิ่งแวดล้อมกรณีดังกล่าว สืบเนื่องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับเรื่องร้องเรียนจากเครือข่ายภาคประชาชน DSI ว่ามีกลุ่มชาวบ้านทำการบุกรุกพื้นที่ต้นน้ำปางยาง อำเภอปัว จังหวัดน่าน เนื้อที่ประมาณ 300 ไร่ และมีการใช้สารอันตรายในการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวโพด ทำให้เกิดการปนเปื้อนของสารพิษลงในลำน้ำย่าง ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้านล่างได้รับความเดือดร้อนค่ะ ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ทำการสืบสวนแล้ว ไม่พบว่ามีการกระทำความผิดที่เป็นคดีพิเศษ จึงได้ยุติการสืบสวน แต่ชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อนอยู่ โครงการอำนวยความเป็นธรรมด้านความมั่นคง ซึ่งดำเนินการตามนโยบายยุติธรรมสร้างสุข จึงได้ร่วมกับฝ่ายปกครองได้แก่ อำเภอปัว อุทยานแห่งชาติดอยภูคา โครงการหลวง นักวิชาการ และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามารับฟังและร่วมแก้ไขปัญหาดังนี้ค่ะ ด้วยที่เกษตรกรที่ทำกินในพื้นที่ 300 ไร่ ที่กลุ่มเกษตรกรย้ายลงด้านล่าง โครงการหลวงได้สนับสนุนเตรียมมอบกล้าไม้ผล เกษตรกรรายที่ไม่มีพื้นที่ทำกินได้แสดงความต้องการที่จะเลี้ยงวัว กรมสอบสวนคดีพิเศษจึงได้ทำโครงการรับบริจาคเงินจากผู้มีจิตศรัทธานำไปไถ่ชีวิตวัว และจะได้มอบวัวจำนวน 5 ตัวให้แก่เกษตรกร ทราบว่าขณะนี้ได้ตกลูกอีก 1 ตัว รวมเป็น 6 ตัว นายไตรยฤทธิ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้กล่าวว่า ปัญหาด้านที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย ยุติธรรมสร้างสุข มาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 เพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน กรมสอบสวนคดีพิเศษจึงได้นำแนวคิดจากนโยบาย ยุติธรรมสร้างสุข มาพิจารณาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ด้านที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยการบูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการบำบัดทุกข์ให้กับประชาชน ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง นอกจากภารกิจหลักในการบังคับใช้กฎหมายแล้ว ยังคงบริหารงานในการอำนวยความเป็นธรรม การแก้ปัญหาชุมชนสองพื้นที่ที่ขัดแย้งให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะ เกษตรกรลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ที่ต้องใช้สารอันตรายมาเป็นอาชีพการปลูกไม้ผล และปศุสัตว์ เลี้ยงวัวและไก่ เสริมรายได้เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน